เดี๋ยวเจ้ามดแดงเนี่ย มันก็หาทางออกจนได้ลูก
ทำไมพ่อคิดงั้นล่ะ
ก็ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตไงลูก สุดท้ายเนี่ยมันก็หาทางรอดจนได้ นี่ลูกรู้ไหมว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเคยผ่านอะไรมาบ้าง เมื่อสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะ ประเทศของเราเนี่ย เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ที่รุนแรงที่สุด สมัยนั้นเขาเรียกโรคระบาดนั้นว่าโรคอหิวา ไข้ห่า ไข้ปวง มันกระจายไปทั่วพระนครเลย มีคนตายเยอะมากเลยลูก
จริงเหรอครับ
เยอะมากจนเผาศพกันแทบไม่ทัน ที่สำคัญนะบนท้องฟ้านะลูก ก็มีแต่ฝูงนกแร้งดำทะมึนเพื่อจะจิกซากศพที่มีอยู่ทั่วเมืองเลยนะลูก
อีแร้งมากินศพเลยเหรอครับพ่อ
พอถึงช่วงรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 ประเทศของเราก็เจอภัยแล้งครั้งใหญ่นะลูก คนในยุคนั้นนะลำบากมาก เวลาทำนา ต้องใช้ไม้ปลายแหลมเนี่ยแทงลงไปในดิน แล้วเอาเมล็ดข้าวเนี่ยหยอดลงไปในรู รอวันที่น้ำค้างจะหยดลงมา หวังว่าข้าวเนี่ยจะได้เติบโตแล้วมาหุงกิน หลายครอบครัวไม่มีข้าวจะกิน ต้องไปขุดหาเผือกหามันมากินแทนข้าว และอีกหลายครอบครัวก็มีข้าวกินได้เพียงแค่วันละมื้อ กว่าจะมาถึงตอนนี้ ประเทศของเราเนี่ยต้องผ่านความยากลำบากมานักต่อนัก ตอนสงครามโลกครั้งที่สองที่กรุงเทพและตามหัวเมืองใหญ่ของประเทศเรา ถูกถล่มด้วยลูกระเบิดนับหมื่นหมื่นลูก ผู้คนล้มตายกันเป็นใบไม้ร่วง บ้านเรือนพังเสียหายมากมาย ผู้คนต้องอยู่กันด้วยความอดอยากแร้นแค้น
น่ากลัวจังเลยครับ
ต้องกินหัวเผือกหัวมันต่างข้าว ต้องเอาน้ำมันพืชเนี่ยมาจุดแทนตะเกียง แทนน้ำมันก๊าซต้องใส่เสื้อผ้าขาดขาดกระลุ่งกระลิ่ง
น่าสงสารมากเลยครับ
เมื่อปี 2540 ประเทศของเราต้องเจอวิกฤตการณ์ปากท้องครั้งรุนแรงที่สุด ที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อวิกฤตต้มยำกุ้ง ต้นตอวิกฤตต้มยำกุ้งมาจากการที่เราเห็นแก่ดอกเบี้ยถูกๆในต่างประเทศ แล้วก็แห่ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา
ธุรกิจเงินทุนหลักทรัพย์ขนาดใหญ่
ปะเหมาะเคราะห์ร้าย
ได้ประสบปัญหากลางสถานการณ์
รัฐบาลจำใจต้องลดค่าเงินบาททำให้หนี้สินที่ไปกู้ยืมมาเนี่ยพอกพูนสูงท่วมหัวท่วมหูเป็นเท่าตัว หมดปัญญาจ่ายคืนเจ้าหนี้ ธนาคาร สถาบันการเงินต้องปิดตัวลง ล้มละลาย และอีกหลายคนเนี่ยต้องฆ่าตัวตาย
ขอความกรุณานะครับแค่ความอาวุธนะครับ
ไม่ว่าเราจะผ่านวิกฤตมากมายขนาดไหนเนี่ยสุดท้ายเราก็จะผ่านมันไปได้นะลูก อ่ะนี่ไง สุดท้ายเนี่ยมดแดงมันเอาตัวรอดจนได้
จริงด้วย มันออกไปได้ไงอะครับพ่อ
สิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกใบนี้เมื่อเจอวิกฤตย่อมหาทางออกได้เสมอ
รวมทั้งวิกฤตโรคระบาดโควิด-19 ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอน <laughs>